สวัสดีครับ นี่คลิปนี้เราก็อยู่ประเสริฐการช่างนะครับ มาแล้วครับออเดอร์ตัวนี้เป็น ร้อยห้า เอ็กซ์ นะครับ ช่วงล่าง ร้อยห้า เอ็กซ์ เป็น ช่วงล่างเหล็กแท็กคู่ ล้อนำครับ ก็ใช้แท็กเดิมครับ แล้วก็ชน ชนเหมือนเดิมครับ ช่วงล่างก็ เอาไปชนเองก็ได้ครับ แล้วแต่ลูกค้าครับ หรือจะมาชนเมือง ถ้าชนที่นี่ก็ก็แค่ turn บนครับเนี่ย การตั้ง turn บนแค่นั้นครับ turn บนแล้วก็เชื่อม ถ้าใครอยากให้ดีให้จบก็ อยากจะจับน็อตก็ได้ครับ จับน็อตเหมือนคัสซีก็ได้ครับ turn บน ดูการประกบ ก็ไม่ยากครับ เอ่อ เนี่ย หัวไปอัดจระบีครับ เขาทำเป็นเกลียวห่อกัน กันหัวมันหายครับเนี่ย ปาทีมบอกทำไม่ทันแล้วตอนนี้ ก็จะเป็นชุดสเตอร์ครับ นี่เป็นชุด roller ครับ ดูโครงสร้างเขา เอ่อ ตัวนั้นก็จะเป็น pocket นะครับ ล้อนำจะอยู่นี่นะครับ ยันก็คือมันยันคู่ครับ แล้ว roller ก็หูคู่ครับ อ่ะเป็นลูกปืน เปลี่ยนลูกปืนข้างในครับ เป็นลูกปืนสี่ตับหรือผมป้าว่าสี่ตับ ฝั่งละสองกันน้ำแล้วก็อัดจระบีได้ ก็เนี่ยคนใช้งานจริงครับ เขาแค่จดฮะ
ยี่ห้อเราเองเลยนะ
นะ ยี่ เดี๋ยวพาดูยี่ห้อเขาอีก
พี เอส เค นี่ของเรา
อ๋อสั่งรอเลย
บอกเขาผลิตเลยเนาะ
อันนี้อะไรเนี่ย
นี่ดุมอ่าเฟือกขับ นี่ดุมไอ้ตัวเนี้ยเดี๋ยวยกให้ดู
โอ้ พี เอส เค ประเสริฐการช่าง จะนำเลย หาทีมบริการดี
น้ำเข้ายากดินเข้ายาก
อ๋อนี่เหรอ
มีโอลิงมีโอลิงปิดทุกจุด
นี่โอลิงตัวเนี้ย
เออนี่ นี่ฮะโอลิงตรงนี้ฝาครอบนี้กดลงและโอลิงตรงนี้ นะ
ตรงนี้ด้วย
ซีนเนี่ย
โอ้ยตัวนี้มันน่ะ
เออเนี่ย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 อันนี้อันนี้คือตัวอันนี้คือตัวนี้เนี่ย เนี่ยใส่
อ๋อ
ไอ้ล้อนำ ล้อนำใช้ตั้งแต่หกสิบถึงเก้าห้า
ตัวเดียวกัน
อันนี้เอ่ออันนี้อ่าร้อยห้า จะแยกมีแค่สองไซส์พอพอทำหลายอย่างแล้วมันจะยุ่ง
ใช่
นี่นี่นี่ดุมเนี่ย
มีหมด
โอ้
ซี เอ็น ซี หมดที่นู่นแล้วก็มากลึงเอง
ไม่มันมาอย่างนี้เลยนี่สั่งให้มันมาอย่างนี้เลยเรามาประกอบอย่างเดียวเรามัวแต่มาทำแล้วมันยุ่ง
เนี่ย อ๋อ ใช่
มันไม่ทันหรอกถ้ามาเป็นร้อยอันอย่างเงี้ยอันนั้น
ปีนี้เท่าไหร่แล้ว
ฮะ
ปีนี้
ปีนี้ยี่สิบกว่าแล้ว
<laughs>
ยี่สิบกว่าเพิ่งได้ไปแปดอันมั้ง
โอ้
กี่อันวะ
ทันไหมนี่เอาอีกไหม
โอ้ นี่ไงอันนี้ทยอยมา
เอาอีกไหมนี่ อ๋ออันนี้ไง
เออ
อันนี้ก็เป็น roller ส่วนมากไม่เสียมั้งป่ะ อันนี้
โอ้เราเริ่มอยู่ได้นาน
ใช่
ถ้าดูแลจาระบีเห็นไหมของเราหนาตึบเลยนะ พี เอส เค บุรีรัมย์อ่าบุรีรัมย์ด้วยนะ
เนี่ย
คือธรรมดาที่ไหนคน
มันเป็นอะไรเหล็กหล่อป่ะ
เล็กๆเลยแหละเหล็กหล่อเราไม่เอา
เป็นเหล็ก ใช่เหล็กหล่อมันก็แตก
เหล็กเหมือนไอ้นี่นี่นี่เหมือนไอ้สเตอร์เฟืองไอ้
อ๋อ
เหล็กเดียวกัน เหมือนไอ้สเตอร์เพราะว่าที่โรงงานมันทำอันนี้อยู่แล้วเนี่ยทำพวกสเตอร์ทำพวก sprocket ทำพวกเนี้ย โรงงานหล่อเนี่ย
ตัวนี้ก็ ตัวนี้ก็ไม่ธรรมดามันอยู่ในชุดแปดหมื่นห้าใช่ไหมนี่
ครับ
ก็คือมาทั้งหมดเลย
ครับหนาตึบเลยนะ
โอ้
นี่ พี เอส เค บุรีรัมย์ นี่เคยธรรมดาที่ไหนคนบุรีรัมย์ คนบุรีรัมย์
ขึ้นมาเลยเรา
ขแมรขแมร
ของแท้
เออขแมรเธอรถ เธอช่วงล่างรถจรด
หนึ่งเดียวครับหนึ่งเดียว
หนึ่งเดียว ตอนนี้หนึ่งเดียวแต่ตอนหลังไม่รู้จะอะไร
อนาคตต้องมีก๊อปแน่นอนแต่นี่คือต้นตำรับ
แต่ว่าลงทุนเอาเรื่องมันนะ
นี่
มันไม่ใช่ว่าสั่งเราอันสองอันที่ไหน
ใช่
เพราะถ้าแบบก็
อันนี้ อันนี้คือสำเร็จรูปบ่หรือไง
เอออันนี้อันนี้เป่าอันนี้พ่นสีมาแล้วก็ห่อไว้นี่ไว้ใส่คันนู้น
ที่นี่ของที่นี่พ่นสีเราประกอบ
ครับครับพ่นสีเองครับ
โอ้ห่อไว้ขนาดนี้เลย
อ่าก็ต้องห่อไว้ฝุ่นจับ
เดี๋ยว
นี่ธรรมดานี่สลักของเรา
ไอ้ ร้อยห้ากับร้อยแปดมันเท่ากันไหมป่ะ ช่วงล่างมันเท่าไหม
น่าจะเท่า เท่าเท่านี่สลักนี่แกน roller
อ๋อนี่แกน
อืมแกน roller
แกนของเราบ่
อันนี้ร้อยห้า แล้วก็ ซี เอ็น ซี มาเลย
อืม
นี่นี่แกนร้อยห้านี่แกนเก้าห้า แกน roller
มันเท่ากันไหมป่ะแกนมันอะ
เอ๊ะตัวเดียวกันแต่มันสั้นยาว
แค่นั้นเอง
อืม นี่ก็ดุมนี่แกนดุมแกนดุมมาแก้ว
อ๋ออ๋อนี่แกนดม
แกนดุมมาแก้ว
มีหมด แค่สต็อกก็เป็นล้านแล้วนี่เอามาขายแค่
โอ้คือธรรมดาที่ไหนเออ
เออ
อันนี้ปลอกซีลอันนี้ปลอกซีลนะปลอกซีล roller
อืม
ปลอกซีล ซีลมันต้องสั่งมาให้ให้ครบแล้วก็เราก็มาหยิบประกอบมันจะได้เร็ว
ใช่
ไม่งั้นมันช้า เออ
รับอีกไหมป๋าเนี่ยหรือเอาไปก่อน
ไหน
ออเดอร์นะรับอีกไหม
โอ้
เอาไปก่อนบอก
ต้องต้องทำใจครับเพราะมันต้องทยอยทำไปตามตามลำดับ ลงชื่อไว้เมื่อกี้ยังไม่ได้ลงเลยเขาโทรมาเมื่อกี้ไอ้ อะไรเราอยู่ดอนอยู่ดอนติดกาฬสินธุ์
จองใช่ไหม เอ้าก็ลงชื่อไม่ได้ต้องมัดจำดิ
ก็มัดจำไปเลยลงชื่อแล้วก็โอนมัดจำ
ใช่ โอนเงินมัดจำเราจะได้ลงคิวไว้
แต่ถ้ามัดจำแล้วแทงตูดเราเด้อบัดนี่เสร็จวันไหนเสร็จวันไหนบัดนี่
จี้ ไม่ได้เราก็ต้องให้คิวดิให้เวลาดิ มัดจำเอาคิวก็คือว่าต้องเสร็จก่อนหน้าปีอ่ะ
เออนั่นแหละ คือถ้าใกล้ๆนาปีแล้วเราก็คิดว่าทำไม่ทันแล้วเราก็เลิกรับ
ใช่ นั่นแหละ
แค่นั้นเอง รถเกี่ยวขายพวกเครื่องส
อันนี้ก็ขายครับ อันนี้ก็ขายดี ชุดนี้เท่าไหร่ป่ะเนี่ย
เอ่อหมื่นแปด
รวมมอเตอร์
รวมมอเตอร์สองแรงแต่ไอ้เจ้านี้ก็เพิ่มเงินก็เอาสามแรง
อ๋อเขาเอาสามแรงเขาเพิ่มตังค์
เออเพิ่มเงิน ปกติของมันมันแค่สองแรง
อันนี้ชุด อันนี้ชุดดูดข้าวนะครับ
สูบข้าวอ่าท่อ ท่อสามนิ้ว ท่อสามนิ้วยาวแปดเมตร หมื่นแปดเนี่ยขายดีปีที่แล้วก็เอาเรื่องกันนะอย่าว่านะ
นี่
ขนาดอยู่พะเยายังขับรถมาซื้อเลย
<laughs> นี่รอดู
มันส่งขนส่งส่งไม่ได้
รอดูตัวเดินอิสระ คอยดู รอติดตาม
ร้อยห้าได้ไหนร้อยห้า
ใส่ร้อยห้า
มีไหมเนี่ยเคยเห็นไหมเนี่ยไอ้เฟือง
ดูพ็อกเก็ต
เออสเตอร์อย่างเงี้ยสิบสามฟันเออของเขามีแปดกับเก้า
ของ ของมันเท่าไหร่แปดเก้าของเราสิบสาม
เออ เออสิบสาม
เหาะเลยเลยไม่วิ่งหรอก
เว้ยจวด ต้องใส่หมวกกันน็อกขับอ่ะงั้นลมเข้าตา
จะนับ ไม่ความเลยนะป๋า นี่ก็เป็นโครงสร้างดิบครับ
อันนี้อันนี้ของเก้าห้า
เก้าห้าเลย
เก้าห้านี่ที่ไหนวะ จำบ้านเลยวะ ได้ยังวะ
นี่ก็จะเป็นชุดเร่งล้อนำเหมือนรถใหญ่นะ ชุดเร่ง
เอ่อใช้เกลียวนิ้วครึ่ง
โอ้เกลียวใหญ่อีก
นิ้วครึ่ง ตอนแรกนิ้วสองไม่พอใจเอานิ้วครึ่งเลย
อืม
จบเลย เอามาคม
โอ้มันเหลือเหลือแล้ว
อาจจะใส่สองนิ้วเดี๋ยวกลัวรถใหญ่อาย
ดี
ใช่ไหมจะใส่สองนิ้วเดี๋ยวรถใหญ่มันอาย
เดี๋ยวรถมันเอียงแล้วมันหนักช่วงล่างอีก นี่ก็จะประมาณนี้ถ้าสำเร็จรูป แล้วตัวใส่แท็กก็ ปีนี้ยังไม่รับอีกใช่ไหมเนี่ยเอาไปก่อนใช่ไหม
อ๋อ
เดี๋ยวรอ
เดี๋ยวดูก่อนดูท่าทีก่อน ดูกำลังการผลิตก่อน
รอกำลังการผลิต
อ่าดูกำลังการผลิตจะได้
กลัว กลัวไม่ทัน กลัวโดนด่า
ไม่ตัดเราต้องได้
นี่ก็จะเป็นชุดซอง ชุดซองในนะครับนี่
มีสองเนี่ย
เป็นซอง โอ้โห อย่างนี้
ขาตะเกียบไอ้ไอ้ล้อนำล้อตาม
มันมันดีกว่ารถใหญ่นี่ ไอชุดนี้ดูดิ ชุดซองมันเป็นอย่างเงี้ย แล้วมันรับบนล่างข้างเลย
สี่ด้านเลยนะ
ก็ใช่ไง
โอ้สี่ด้านเลยวิ่งในสอง ตัดเสร็จล็อกไว้ด้วยนะ
โอ้มีการล็อกอีก
เนี่ย เออมีล็อก
โอ้ตัวนี้เอาไว้ล็อกบ่
ล็อกไว้อีก
อ๋อ
ล็อกไว้เลย
โอ้จะล็อกทำไมตัวนี้มันก็ยันไว้อยู่แล้วนี่
เวลาจะ ไม่รู้มันก็ทำมาล็อกอย่างนี้เอาล็อกก็ล็อกเอาก็ต้องให้ช่างเขาอยากได้อย่างเงี้ยเอาได้เอาจัดให้ไม่ให้มันดิ้นเลยถ้ามันดิ้นได้นิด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 มันก็มันก็มันจะมันจะหอกไปเรื่อยไงมันก็เลยล็อกไว้ไม่ต้องให้มันดิ้นละหมุนอันนี้อย่างเดียว
อืม เอา อืม เดี๋ยวมันจะเวอร์เกิน
เออเราก็เออใช่ของเขาแล้วมั้งเราก็ต้องให้เขาออกความคิดเห็นมั่ง
อ้าว
ไม่ใช่ว่าจะทำแต่ตามเราหมดไม่ได้
ถามว่าดีดีอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาไม่มีส่วนร่วม นี่เขาดามไว้หมด
ตัวตัวนี้เท่าไหร่นะปะ
ทำทำ ตัวนี้เก้าหมื่นแปด
เก้าหมื่นแปด
ไอชุดแรกที่ทำไปอ่ะ มันจะไม่มีดามอันนี้
อ๋อไม่ได้ดามบน
จะมีดามอันนี้กับอันนี้ผมไปรับมาดามแล้วก็ดามอันนี้ช่วย
ต้องดามให้ทุกคันไหมเนี่ย
ทุกคันเน่เน่เน่มาใหม่นี่ให้นะ
อ๋อ
เนี่ยดามมาแล้วทุกคัน
อ๋อนี่ดามให้แล้ว
ว่าเสริม เพราะว่าปีแรกเนี่ยเราปล่อยให้มันใช้เลยใช้ให้พังเลยเราจะได้รู้ ว่ามันมันจะต้องเสริมความแข็งแรงตรงไหน
ข้างบนอ่ะมันจะพังก่อน มันจะพังก่อนข้างล่าง
ไม่รู้แหละเอาข้างล่างไอ้ที่เราทำไปไม่ให้มันพังแล้วกันไอ้พังข้างบนอันนั้นเรื่องของมัน
ตัวนี้ก็เป็นกล่องสี่นะครับนี่
อันนี้ยังไม่ได้เลเซอร์แต่ตัวนู้นแหละเลเซอร์แล้ว
กล่องสี่ นี่เป็นกล่องสี่
เออตัวนู้น ไอ้ตัวนู้นจะจะเชื่อมเลเซอร์แล้ว
กล่องสี่คูณสอง
สี่คูณสองสามจุดสามจุดสอง ของมันมันบางกว่านี้หน่อย
ถ้าเจ็ดสิบเท่าไหร่นะ
เจ็ดสิบแปดหมื่นห้า
แปดพันห้า
อันนี้อันนี้เก้าห้าเก้าห้าเก้าหมื่น
เก้าเก้าห้าแล้วร้อยห้าร้อยแปดตัวนี้ก็เก้าหมื่นแปด
ร้อยแปดอ่าเก้าหมื่นแปด
เก้าหมื่นแปด ร้อยแปดเท่ากัน
เท่ากัน ยันมาไอ้ร้อยสิบแปดก็เท่ากันเก้าหมื่นแปด ยันมาร้อยสิบแปดมีแล้วนะ
อืม
ยันมามีอยู่สองรุ่นแล้วมีแปดนะ
นี่ก็รอติดตามนะครับว่าคิวตัวนี้ เต็มแล้วครับเต็ม รถลูกค้า มาจอดรอ เอารอติดตามนะครับ ของดีบุรีรัมย์ มาทีมจัดให้ครับ